ต่อไปครับปูรณตัทธิต ใน ในตัทธิตนี้มีปัจจัย ห้าตัวนะครับติยะถะถะมะอี เขียนให้ถูกนะครับทะตัวไหนว่าไม่ใช่ทะทอทหารไม่ใช่ทะทอธงนะดูเขียนให้ถูกด้วยนะ ใช้ลงแทนปูรณศัพท์ นะครับแสดงว่าอะไรในรูปวิเคราะห์ต้องมี ปูรณศัพท์ ถึงไม่ไม่บอกตรงนี้ก็รู้ดูตรงไหน อ่าดูปูรณตัทธิต นะครับสำหรับลงหลังศัพท์ปกติสังขยา ให้เป็นปูรณสังขยาเนี่ยนะที่ที่เราท่องปฐโมปฐมาปฐมังที่หนึ่งทุติโยทุติยาเนี่ย จริงๆก็ไม่รู้ว่ามาไงนะนะวันนี้รู้ นะ ติยปัจจัยลงท้ายทวิรตินี่เขาบังคับเลยลงท้ายทวิรติ ภาปัจจัยลงท้ายจตุเท่านั้น นะครับ จตุโถจตุถาจตุถังเนี่ยนะ ถอฐานปัจจัยลงแทนฉะเท่านั้นอันนี้คือไม่ต้องหาตัวอย่างอื่นเลยสำเร็จแค่นี้ มาปัจจัยลงตั้งแต่ปัญจเป็นต้นไปคือนอกจาก ฉะนะครับสัตตมะปัญจสัตตะอัฏฐาอะไรก็แล้วแต่เป็นต้นไป แล้วก็เมื่อลงแล้วสำเร็จเป็นปุงลิงนะปุงสกลิง นะครับ แล้วก็อีปัจจัยลงตั้งแต่เอกาทศะสิบเอ็ดถึงอัฏฐารสะสิบแปด เมื่อลงแล้วสำเร็จเป็นอิทธิลิงนะครับลงแล้วสำเร็จเป็นอิทธิลิง อ่า บอกว่า เฉพาะอีปัจจัยในตัทธิตนี้เหมือนกับอีปัจจัยในตทัสสถิตทิศก็จริง แต่การลงหลังศัพท์นะครับ และการใช้ศัพท์ต่างกันคือในตัทธิตนี้ลงหลัง ปกติสังขยาใช่ไหม ปูรณตัทธิตนี้ลงเฉพาะปกติสังขยา และใช้แทนปูรณศัพท์ ก็แสดงว่าอะไรรูปศัพท์มันจะต่างกันมากเลย ถ้าลงในตัทธิตนี้จะสำเร็จเป็นปูรณสังขยา ถ้าลงในตัทธัสสติตัทธิต ใช้แทนลงหลังศัพท์นามนามทั่วไปและแทนอธิศัพท์สังเกตบทสำเร็จก็จะทราบชัด ชัดไหม ไม่ต้องสังเกตก็ชัดเลยทันทีทันทีกับ กับอะไรปัทโมเงี้ยโอ้โหคนละเรื่องเลยยังไปบอกว่าอีปัจจัยเสร็จเลย นะเอกาทสี ก็เขียนไว้อย่างนั้นแหละครับจริงๆก็ไม่จำเป็น วิธีทำ ในรูปวิเคราะห์บทหน้าเป็นปกติสังขยาฉัตถีวิภัตติพหุวจนะ ทำไมถึงบังคับ นะ ทำไมถึงบังคับว่าเป็นฉัตถีพหุ เพราะวิเคราะห์เขาเริ่มตั้งแต่ ทุติยาเป็นต้นไป นะครับเพราะฉะนั้นรูปวิเคราะห์นี้มันเริ่มตั้งแต่ทุติยาเป็นต้นไป ทุติยาเนี่ยพระเวสองเนี่ยเป็นพหูเขาจึงบอกก่อนชติพหูนะครับ บทหลังเป็นปูรณศัพท์ นะเป็นปูรณศัพท์ปฐมาเอกะเป็นปูรโน ตาแจกวิภัตตามอัญญบท ถ้าปุงลิงก็เป็นปูรโน อิทธิลิงก็ปูรณีนะปุงก็ ปูรนังเช่นทุติทุติโยทุติยาทุติยังอย่างเงี้ยทุติยังก็เป็นปูรนัง ใช่ไหม ปูรโนก็ ปุงลิงปูรณีก็ทุติยานี่นะ ในสามในบทสำเร็จนำมาเฉพาะปกติสัญญาแล้ววิภัตทิ้งเสียใช้ข้อหารูปเดิมแล้วลงปัจจัย ที่หลังปกติสัญญานั้นจะลงถะลงมะลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัดทิศนี้สำเร็จแล้วเป็นปูณสังขยาแจกวิภัตได้สามลิงเฉพาะฝ่ายเอกวจนะเท่านั้นอืมทำไม ทำไมถึงบอกว่าเฉพาะฝ่ายเอกวจนะเท่านั้น ฮะ ปูณสังขยาเป็นจำนวนนับเต็ม ปูณสังขยาเป็นอะไรวจนะ เอกวจนะอย่างเดียวใช่ไหมที่เดียว ไม่ใช่ที่หนึ่งสองที่ เราไม่รู้ว่าใครที่หนึ่งกันแน่ เห็นไหม นี่ก็เพราะฉะนั้นต้องแจกได้เฉพาะฝ่ายวจนะเท่านั้นเมื่อแปลต้องเพิ่มอัญญบทนี่ไม่ว่าอะไรนะครับ ตัวอย่าง อย่างที่ลงติยปัจจัยเนี่ยไม่ต้องหาตัวอย่างอื่นเพราะเขาบังคับไว้ว่าลงได้แค่ สองกับสามเท่านั้นใช่ไหม บทหน้าเป็น ฉัตถีพหุ ทวินัง ปุรโน ทุติโยใช่ไหม ถ้าเป็นทุติยาก็เป็นทวินัง ปุระ นี ทุติ ยา หญิงเป็นที่เต็มแห่งหญิงทั้งหลายสองชื่อว่าทุติยา ชนเป็นที่เต็มแห่งชนทั้งหลายสองชื่อว่าทุติโย นะครับ แล้วก็ถ้าวัตถุเป็นที่เต็มแห่งวัตถุทั้งหลายสองอ่ะ ทวินังปุระ นังทุติยัง ก็แปลงไปเรื่อยๆนะครับ ตินนางปุรโนตติโยนะครับนี่ลงติยปัจจัย แล้วก็ลบติเรื่องอีเป็นอาก็ไม่รู้ ติเนี่ยเหลือตะเฉยๆ ถาปัจจัยเหมือนกันนะครับ จตุนังปุรโนจตุโถนี่ซ้อนตะเข้ามานะครับไม่ใช่จตุโถนะจตุโถซ้อน รู้สึกเป็นเรื่องของสนธิด้วยไหมล่ะจตุสี่ ใช่ไหม อ่าจตุสี่เนี่ย ให้ซ้อน พยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันนะลองกลับไปดูซะเนี่ย ครับนี่ก็ซ้อนเหมือนกันฉากหกมีอยู่ในนั้นหรือเปล่าไม่รู้ ฉันนางปุรโน ฉัตโถฉัตถีฉัตถาฉัตถังใช่ไหม อ่า ไหนก็ มาก็ปัญจนางปุรโนปัญจโม อีอีนี่เขาบังคับให้ลงตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบแปด นะครับสิบเอ็ดถึงสิบแปด เอกาทสันนางปุรณีเอกาทะสีเอกาทสิงได้ เห็นไหม เอกาทนางปุรโนเอกาทสีเอกาทสิงนะครับได้สองอัน บทสำเร็จของเขา ตอนนี้ลองตั้งวิเคราะห์ดู ก็จะเหลืออะไร มะอย่างเดียว ใช่ไหม
มากับอี
มากับอีมากับอี
อีมา
อ่า อะไร หัตถโมใช่ไหม หัตถโม ฮะแปลว่าที่แปดอ้าวตั้ง
พันนาง
หัต ฐาน นาง ปูระ โน เป็น หัตถโม หัตถมี อ่าหัตถมี หัตถันมี ก็เหมือนเดิมหัตถันนางเหมือนเดิม ปุระโนปุระโนเป็น ปุระนีเห็นไหม แปลง ลงอี ลงอีก็หมายที่ลิงใช่ไหม หัตถมังก็เหมือนเดิมนะครับหัตถมังอ่ะ เป็นอะไร หัตถันนางปูระ ปูระนางเห็นไหม เป็นหัตถมัง จาตุต จาตุทสีแปลว่าอะไร สิบสี่ค่ำนะครับ อ่าเป็นอะไร
มานี้ได้
จาตุต
จะตุ
จตุใช่ไหมอ่าจตุทสีอ่ะ
สี่
อ่าเป็นจา จา ตุทะสันนาง ปูระ
นาหรือดีครับตรงนี้
เออนั่นแหละ
ข้างบนดีหรือนา
ฮะ เนี่ย
อ่ะ
นี่
ไม่ใช่นาเลยครับใน ในหลัก
ปูรณา ในหนังสือผมเขียนอะไร
นาครับ
แต่ว่า ของผมเป็นโนเป็นนีอ่ะแสดงว่าชีตชีตเป็นนา
นี่เป็นนา
อ่าแก้เป็นนีซะ
แก้เป็นนี
อ่าไม่ต้องคือคนเขียนให้คนพิมพ์คนละคน เขามารวมกันตรงทิศเนี่ย
นีแน่ใช่
อย่างเงี้ยครับ ปุรณีปุรณี อ่านั่นอย่างนี้ได้ตอบผิด เป็นอะไร ปุรณี เป็นจาตุทสีเวนเป็นวิเศษณะของคำว่าติถีที่แปลว่า ดิถี นะครับดิถีมันมีสิบสี่คำ ปันนะระ สีเหมือนกัน ก็เป็นอะไร ปันนะ ระสันนัง ปูระ นี เป็นปันนะระ ก็คือประกอบอย่างเดียวครับฉัตถีเอาอันนั้นมา มาปูนศัพท์ก็เปลี่ยนแปลงไปตาม ไปตาม ตามอัญญบทนะครับตามอัญญบท เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะครับ ในตัทธิตนี้มีอีกศัพท์หนึ่งนะครับคืออัตถศัพท์ อัตถศัพท์สำหรับใช้แทนค่า คือครึ่งหรือกึ่ง ครึ่งหรือกึ่ง ลูกวิเคราะห์ก็ค่อนข้างจะแน่นอนคือแสดงไว้แค่นั้นแหละ นะ ว่ากึ่งหรือครึ่งนะครับ สำหรับต่อเข้ากับปูณสังขยา ตะกี้ ต่อปกติสังขยาให้เป็นปูณสังขยาตอนนี้เราเอาปูณสังขยาเนี่ยมาต่อกับอัตถศัพท์จริงๆตรงนี้ไม่ชื่อว่าเป็นตัทธิต น่าจะเป็นเรื่องของสมาสมากกว่าแต่บังเอิญว่า คงจะมารวมให้อยู่ในกลุ่มสังขยาด้วยกันนะครับ กึ่งกับครึ่งสำหรับต่อเข้าปูณสังขยาเป็นรูปต่างๆใช้ในการนับจำนวนเต็มที่มีเศษครึ่งหนึ่ง หรือจำนวนเต็มที่มีเศษหายไปครึ่งหนึ่งก็ได้ นะครับ วิธีทำ ในรูปวิเคราะห์บทหน้าเป็นอัตเทนะศัพท์ คือจะรูปวิเคราะห์อะไรแล้วแต่ต้องเริ่มต้นด้วยอัตเทนะนะ แล้วก็บทหลังเป็นปูณสังขยา ปฐมาวิภัตติ อ่านะครับแจกตามลิงของบทประธานเรียงไว้เป็นที่สองต่อจากหัตถศัพท์ สาม ในบทสำเร็จ รวมบททั้งสองเข้าด้วยกันนะครับ รวมบททั้งสองเข้าด้วยกันวิธีของอะไรฮะ สมาสไม่ได้ลบบทใดบทหนึ่งแล้วนะ ลบวิภัตติของอัตถศัพท์ทิ้งก็เหลืออัตถะเฉยๆอ่า นะครับแล้วก็ต่อเข้าด้วยกันใช่ไหมอัตถศัพท์กับทุติ อันนี้หมายความว่าในบทสำเร็จนะครับเมื่อต่อกันแล้วเนี่ยเฉพาะอัตถศัพท์กับทุติยะเนี่ย ให้ต่อกันเป็น ทิยัตถะทิวัฏฐะนะครับ อัตถะกับตติยะต่อกันก็เป็นอัตถติยะอัตถ ติยะ อัตถะกับจตุถะต่อเป็นอัตถุถะนะครับอัตถะกับสังขยาอื่นให้วางอัตถศัพท์ไว้หน้าได้เลยเช่นอัตถะปัญจโม อัตถะสัตตโม อัตถะอัตถโมอัตถะนวโม อัตถะทัสโมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ สี่อัฏฐศัพท์นี้สำเร็จแล้วเป็นคุณนามนิยมเป็นบทวิเศษณะของปกติสังขยาจำนวนเต็มตั้งแต่ร้อยเป็นต้นไป นะร้อยเป็นต้นไป ไม่ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นวิเศษณะของนามนามทั่วไปนะ เขาจะใช้อ่านค่าสำหรับปกติสังขยาจำนวนเต็มตั้งแต่ร้อยขึ้นไป มาดูครับตัวอย่างตัวอย่างนี่ก็แค่นี้ครับนะอย่างทุติโยตติโยจตุโถเนี่ย มันไม่ต้องตั้งอย่างอื่นเลยตั้งตามนี้เลยเพราะว่าเขาบังคับใช่ไหม เขาบังคับบทสำเร็จไว้ <coughs> ท่านบอกว่าตามลูกวิเคราะห์นั้น บทหน้านั้น เป็นอัฏฐศัพท์ตติยาครับตลอดตลอดใช่ไหมเขาก็แปลว่าด้วยทั้งกลุ่ม เขามีคำแปลตามลูกวิเคราะห์บอกว่าด้วยทั้งกลุ่ม ก็เป็นอัตเทนะตลอดนะครับนะครับ ที่ บทต่อมาคือตัวนะสังขยาใช่ไหมตั้งแต่ทุติยะเป็นต้นไปตั้งแต่สองเป็นต้นไป เนี่ยนะ เป็นตัวนะสังขยา ประกอบเป็นลิงของตนเองนะครับตามอัญญบท จะเป็นทุติยังก็ได้นะครับตติยังจตุถังก็ได้ปัญจมังก็ได้ ทุติยาตติยาจตุโถก็ได้อยู่ที่ว่าอัญญบทตรงนี้อะไรที่สองนั่นกึ่ง ที่วัด ที่วัดโท บทสำเร็จก็เป็นเขาบอกว่า อัฏฐากับทุติยะบทสำเร็จนั้นเป็นที่วัดโทที่ยัตโทใช่ไหมตติโยให้เป็นอัตติโยทัตโย สุโถให้เป็นอัตุโถปัญจโมเป็นต้นไปก็เป็นอัฏฐปัญจะโมเอาอัฏฐมาวางไว้หน้าได้เลยนะครับ อัฏฐ สัตตโม ใช่ไหม ที่เจ็ดด้วยทั้งกลุ่ม ที่เจ็ดด้วยทั้งกลุ่มตั้งยังไง อาเทนะ อะไร สัตตโม สัตตโมเป็น อัฏฐะ อัฏฐสัตตโม ไหมหรือ อัฏฐนวโม อ่าเป็นเท่าไหร่ ก็เป็น อาเทนะนวโมเป็นอัฏฐนวโมง่ายไหม ง่าย สิบเอ็ดทั้งกึ่งอ่ะ อัฏฐะอะไรนะ เอกาทะ สีใช่ไหม ก็เป็นอะไร เป็นอัตเทนะ เอกา ทะสีเป็นเอกาทะสีสิบเอ็ดที่ทั้ง ที่สิบเอ็ดทั้งกลุ่ม อ่าจริงๆเขาใช้ไม่ถึงสิบเอ็ดอ่ะเขาใช้แค่สิบ จำนวนเต็มมันจริงๆแค่หนึ่งร้อยห้าเจ็ดร้อยสิบ หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย สิบ อ่าสิบ ตอนนี้ลูกวิเคราะห์เราเข้าใจแล้วใช่ไหมตอนนี้เรามาอ่านค่าอ่ะ เรามาอ่านค่า ทิยัต ทิยพังใช่ไหม เนื่องจากว่า ตรงนี้บทสำเร็จแล้วบอกว่าเป็นวิเศษณะของ ปกติสังขยาตั้งแต่ร้อยขึ้นไปใช่ไหมครับ ตั้งแต่ร้อยขึ้นไป เพราะฉะนั้นจึงไม่นิยมใช้กับนามนามทั่วไปอย่างที่บอกแล้วเพราะมันแบ่งไม่ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะใช้ในรูปทิยพังสตัง ทิยพังสตังอันว่าร้อย ที่สองด้วยทั้งกึ่ง หมายความว่าอะไร เวลาคิดเนี่ยให้คิดเต็ม ร้อยที่สองทั้งกึ่งต้องคิดเต็มสองร้อย สองร้อยแล้วก็ตัดออกห้าสิบ กึ่งไม่พอห้าสิบ อ่าอันว่าร้อยที่สองด้วยทั้งกึ่งก็คือ ร้อยห้าสิบนั่นเอง ตัดออกนะครับลบออกนะ
มีค่าเป็นลบ
มีค่าเป็นลบหายไปไงเมื่อบอกหายไป ครึ่งแล้วครึ่งไม่ใช่หายไปร้อยหนึ่งนะ เขาเอาจำนวนเต็มร้อย
สองร้อย
ของร้อยเอาจำนวนเต็มของร้อยหายไปห้าสิบอย่างเงี้ย ครับเป็นวิเศษณะของร้อยไม่ใช่ร้อยแล้วตัดไปร้อยหนึ่งเหลือร้อยหนึ่งไม่ใช่ เข้าใจนะ อ่าตอนนี้ก็สมมติ
นับพันก็
อ่าหัดอ่าหัด หัดพระ เตยังใช่ไหม หัตถะเตยังสตัง ยังหัตถะเตยังหัตถะเตยังเตยังเท่าไหร่สามก็เป็นเบอร์สตังเป็นสามร้อย สามร้อยลบออกห้าสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ นี่นะ อ่าถ้าตัวยานี้ก็ได้สตางค์นี้ก็ได้เอออาจจะเออเข้ามา ถ้าตัวยานี้ใช่ไหม สาสานี้อ่าใช่ใช่ อันนี้อ่าปล่อยเมื่อไหร่แล้วนะอะไรนะหัตถุทานี้ หัตถุ ทานี้อ่าศาสตานี้โอเค ศาสตานี้นะครับอ่า อ่าพันที่สี่ทั้งหนึ่งก็คือสี่พันลบออก ครึ่งของพันคือ ห้าร้อยเราจะไปบอกว่าสองพันไม่ได้นะ เราต้องเอา ตัวประธานเนี่ยตัดไปครึ่งหนึ่งส่วนที่เกินนี่ที่นี่ก็คือ อ่าจำนวนนั้นน่ะพันหนึ่งยัง อ่าอัฏฐะ ปัญจ มานี้นะ แล้วก็สตานี้ ร้อยปัญจมะเท่าไหร่ที่ห้าก็คือเป็นกี่ร้อย อ่าคือ เต็มเต็มของเขาคือกี่ร้อย ห้าร้อยดูตรงไหนว่าห้าร้อย อ่านี่ ก็เท่ากับห้าร้อย แล้วร้อยหนึ่งเนี่ยเอาลบไปอีกห้าห้าสิบ ใช่ไหม ก็จะเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ งงไหมครับ อ่ามันไม่ยากแต่มันยากที่อ่านค่า ห้าร้อยเลยทั้งกลุ่มเพราะฉะนั้นเศษสองร้อยห้าสองร้อยหกสิบห้านี่เขาไม่คิด ต้องไปตั้งเป็นพวกปกติสังขยาโน่นพวกอัตถศัพท์อธิจักศัพท์ ไม่ใช้อัตถศัพท์แล้วศัพท์ที่หักทิ้งครึ่งเลย อ่าหายทีไปครึ่งหนึ่ง อัตถะมะวะ มานิ เออนั่นมันสะใจไปเลย สหัสผ่านไม่ได้นะผมผมไม่รับ พอละแต่ภาษานี่หมื่นใช่ไหม ก็เป็น เก้าหมื่น เต็มเต็มเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพัน หมื่นใช่ไหม เก้าหมื่นหัก หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็หักไปห้าพัน ใช่ไหมก็เป็นแปด หมื่น อ่าห้าพัน มีใน ธรรมบทบางศัพท์นะฮะให้เราช่วยกันดู อย่าง หัตถเตยานิ โกฏสหัสานิเนี่ยอยู่ในเรื่องอนาถบิณฑิกะตอนที่ เออเมนกาเศรษฐีนะครับตอนที่ ยุงข้าว คำปรารถนาของเขา โกฏะแปลว่าฉาง สหัสสะพันอัฏฐเตยานิเท่าไหร่ ฉางเท่าไหร่ จำนวนเต็มของฉางนี่คือเท่าไหร่ นะ เริ่มแรกก็เอาคิดจำนวนเต็มอัฏฐเตยานิคือสามใช่ไหม อ่าบวกพันก็เป็นสามพัน ใช่ไหมครับ สามพันแล้วก็อะไร สามพันลบออกครึ่งของพันคือห้าร้อย คือห้าร้อย ก็จะเป็นฉางเท่าไหร่ อ่าสองพันห้าร้อย นะครับ เนี่ยก็จะออกมาอย่างเงี้ย คือเวลาลบให้ลบพันอย่าไปเอาตัวนี้มาลบ อย่าไปเอาจำนวนกี่พันมาลบ ถ้าจำนวนกี่พันมาลบจริงๆถ้าเกิดเอาจำนวนกี่พันมาลบตัวนี้เท่าไหร่พันห้าเอง ใช่ไหมแต่การอ่านค่าของอัตศัพท์ไม่ใช่อย่างนั้น เอาจำนวนพันเป็นตัว เป็นตัวลบจำนวนเต็มเป็นตัวลบ แล้วก็ชนเท่าไหร่ครับทิยัตธานิชนะสตานิชนเท่าไหร่ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบทิยัตถะก็คือสองใช่ไหม สองบวกด้วยร้อย แล้วก็ลบร้อยครึ่งของร้อยคือ ห้าสิบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม อ่านี่คิดแบบ คิดแบบอ่า ยุ่งๆถ้าเกิด ใครคิดในใจได้ก็ได้เลย นี่แสดงวิธีการให้เห็น อัทุธานิอิทธิสหัสทัสสะสหัสสานิเท่าไหร่ อัทุธานิ อัทุอ่า อัทุถะสี่ สี่หมื่นเอาออกหมื่นครึ่งก็เป็นสามหมื่นห้าพันนี่สามหมื่นห้าพัน นะสามหมื่นห้าพัน แล้วก็อัฏฐปัญจมานิ กุละสตสหัสสานิ แสนห้าแสน ก็เป็นเท่าไหร่สี่แสนห้า เขียนยังไงอ่ะ นี่อ่าศูนย์สามตัวใช่ไหมสี่แสนห้า อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิอยู่ในเรื่องภิกขุปฏิโมกข์ไหม อ่าเออง่ายเลยพอรู้ประวัติมาแล้ว สิบสาม สิบสามพันเออสิบสามร้อยก็คือ อ่าพันสองร้อยห้าสิบ นี่เห็นไหม ก็ การประกอบอัฏฐศัพท์นั้นไม่ยาก อัฏเทนะแล้วก็ตามด้วยสังขยา แล้วก็บทสำเร็จใช่ไหมแต่ที่ยากก็คือการอ่านค่า แต่ก็พวกเราก็อ่านได้ถูกต้องนะ ทีนี้ ส่วนมากในเวลาเราไปแต่งในปทสี่ขึ้นไปเนี่ยไม่กล้าที่จะใช้ศัพท์เหล่านี้เพราะไม่เข้าใจนั่นเองหรือไม่มั่นใจ คือต่อไปถ้าเกิดเป็นจำนวนเต็มๆนี้ก็สามารถทำได้เลย แต่ว่าที่ที่เป็นจำนวนเศษยี่สิบ สิบเก้า แปดอะไรเงี้ยไม่ได้นะ ใช้ได้เฉพาะจำนวนเต็ม นะลบทีละครึ่ง